วันนี้ มาพบกับผมช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีเปลี่ยนสายพานนะครับ สายพานอันนี้เป็นสายพาน คอมแอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเปลี่ยนนะครับ ว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ ตอนแรกนะครับเราก็ถอดฝาครอบออกนะครับ ฝาครอบตัวนี้ ใช้สองมือนะครับสองมือเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ดันขึ้นนะครับ ดันขึ้นแล้วก็พลิกนะครับ พลิก จะเป็นลูกยางอยู่นะครับ สี่ตัว จะเข้า ตรงนี้นะครับ จะเข้ากับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับมันจะมีน็อต เห็นไหม จะมีน็อตตัวนี้นะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบสี่นะครับ คลายออกนะครับเดี๋ยวผมจะมาขันออกให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับใช้เครื่องมือเราก็จะมีนี่ครับ เครื่องมือ เครื่องมือก็จะมีประแจเบอร์สิบสี่ แล้วก็บล็อกเบอร์สิบสอง แล้วก็ค้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถอดนะครับ แล้วก็คลายตัวนี้ก่อนนะครับ คลายนะครับ คลาย แล้วก็ค้อนตีนะครับ ค้อนต๊อกต๊อกต๊อกก่อนครับ ออกแล้วนะครับ ก็ คลายพอหลวมๆนะครับหลวมๆพอหลวมแล้วก็ต่อไปเราจะหย่อนนะครับหย่อนโดยใช้ประแจบล็อก เบอร์สิบสองนะครับ โดยการคลายนะครับ คลายนะครับ คลายนะครับ ตัวนี้มันจะเริ่มเริ่มหย่อนนะครับ สายพานเริ่มหย่อนแล้ว คลายไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้มันจะลงนะครับ ตัว <coughs> roller ตัวนี้นะครับ มันจะลงไปเรื่อยนะครับมันจะหย่อนนะครับสายพานจะหย่อน แล้วก็คลายไปเรื่อยนะครับ เริ่มหย่อนแล้วครับเห็นไหมครับ สายพานเริ่มหย่อนเห็นไหม เริ่มหย่อนนะครับไปอีกนะครับ จนกว่าเราจะออกได้นะครับ หย่อนนะครับ พอหย่อนแล้วก็ เอาออกนะครับ ดูว่าออกได้หรือเปล่านะครับ ออกไม่ได้แล้วก็ คลายไม้เรื่อยนะครับ คลายไม้เรื่อยเลย นะครับ คลายมานะครับ แล้วกดนะครับ แล้วก็ สายพานนะครับ ถ้ามันออกยากก็คลายไปเรื่อยนะครับ คลาย แล้วก็ดูว่า roller roller มันอยู่กับอยู่ตรงไหนนะครับ จะถ่ายตรงนี้ดูครับ ก่อนถอดก็ต้องดูนะครับว่า ตัว สายพานตัวนี้นะครับ สายพานตัวนี้มันมันอยู่อยู่ตัวไหนบ้างนะครับ ตัวนี้เห็นไหม อยู่หน้าเครื่องตรงนี้นะครับ นะครับ นะครับอยู่ตรงนี้นะ ที่ เราก็ถอดนะครับ ถอดไปเรื่อยเลย เราก็ถอดนะครับ ตรงนี้มันหลวมแล้วนะครับก็ออกเลย ออกแล้วนะครับ แล้วก็ เนี่ยติดพัดลมนะครับแล้วก็ค่อยๆหมุนออกนะครับ หมุนออกเรื่อย เห็นไหมครับ นี่ครับ เวลาเราจะไปซื้อนะครับ เราก็ดูเบอร์สายพานนะครับ ตัวนี้ครับ เบอร์สายพาน แต่ละยี่ห้อก็เบอร์ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอเค เดี๋ยว อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ผมมาสาธิตวิธี การถอดเปลี่ยนนะครับ เวลาเราจะใส่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คล้องไปตรงนี้ครับ คล้องเข้าไป คล้องเข้าไปเลยนะครับ คล้องเข้าไป คล้องเข้าไปนะครับ เห็นไหม แล้วก็ใส่ ใส่ตรงที่อ่าคอมแอร์ก่อนนะครับ เห็นไหมคอมแอร์เนี่ย เราก็ใส่นี้ก่อนนะครับ ใส่ แล้วก็มาดูข้างล่างว่ามันตรงอ่ามูเล่หรือเปล่าครับ อ่าถ่ายลงมาใกล้หน่อยครับ ถ่ายเห็นไหม เห็นไหมว่า เห็นไหมข้างล่างเห็นไหมครับมันจะมีมูเล่อยู่นะ เราก็ต้องใส่ให้มันตรงนะครับให้เข้าก่อนนะครับ ใส่ให้ตรงมูเล่ข้างล่างนะครับ ข้างล่าง <coughs> พอใส่ตรงมูเล่ข้างล่างแล้วก็ ตรงรอนตัวนี้ครับมันจะเข้าง่ายเลยเพราะว่ามันเราคลายไปแล้ว นี้มันร้อนหน่อยครับเพราะว่าผมเพิ่ง <laughs> เพิ่งขับรถมา เนี่ยครับ แล้วก็ตรวจเช็คนะครับว่า ตรงร่องมูเล่หรือเปล่านะครับ ดูข้างล่างนะครับว่ามันตรงหรือเปล่าเห็นไหม นะครับ ถ้ามันตรงแล้วนะครับ เราก็ ขันตัวนี้ขึ้นนะครับ ก็ ขันตัวนี้นะครับ อ่าเพื่อจะตึงสายพานนะครับ ขันไปเรื่อยนะครับ ขันไปเลย ตัวนี้จะเริ่มจะตึงแล้วนะครับ เริ่มตึงแล้วนะครับ ดูตึงพอประมาณนะครับอย่าตึงมากนะครับอย่าหย่อนมาก แล้วกดดูนะครับ ใช้ สัมผัสดูนะครับ ไม่ยากนะครับ โอเคถ้า ถ้าเราคิดว่าตึงแล้วเราก็พอนะครับ เสร็จแล้วก็ เบอร์สิบสี่นะครับ เห็นไหม เบอร์สี่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมตัวนี้นะ ขันครับ ล็อกตัวนี้คือตัวล็อกนะครับ ให้แน่นเลยนะครับ ใช้ค้อนนะครับเคาะ จะแน่นนะครับ เคาะระวังโดนสายนะครับ โอเค แน่นแล้วก็พอนะครับแล้วก็ตรวจเช็คดูนะครับว่า ตึงโอเคหรือเปล่าครับ ตึงแล้วก็ ดูว่า มันตรงมูเล่ข้างล่างหรือเปล่านะครับ โอเคตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ต่อไปแล้วก็ จะใส่ฝานะครับ ใส่ฝาตัวนี้นะครับดู อ่าดูตัวนี้นะครับจะตรงกับอ่านี่นะครับ จะมีหมุดมันอยู่นะครับ แล้วก็เล็งนะครับ เล็งครับ อย่าลืมลูกยางตัวนี้นะครับบางทีถอดมันหลุดนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ กด กดข้างหลังลงก่อนนะครับ กดข้างหลังลงก่อน ก็ข้างหน้าก็ลงแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ดูว่ามันแน่นหรือเปล่านะครับ สำหรับการเปลี่ยนสายพาน คอมแอร์นะครับ แล้วก็เปลี่ยน ทดลองเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ชอบกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ